สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ ประจำอ่าประจำเย็นวันจันทร์นะคะ พี่ๆขาวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า เย็นนี้หนึ่งชุดนะคะ เปิดให้พี่ๆที่ สองร้อย บาททุกองค์ค่ะ สององค์สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหน พี่ๆติดต่อหาน้องราพีได้เลยค่ะ ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์ นะคะ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์ แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆขา ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นนะคะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ พี่ๆขา น้องราพีฝากพี่ๆนิดนึงนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนที่ เอ่อยังไม่สะดวกรับจริงๆนะคะ พี่ขาอย่าเพิ่งเอฟไปนะคะ เสียสิทธิ์คนอื่นเขาจ้ะพี่จ๋าน้องระพีก็ เอ่อ เสียดายโอกาสจ้ะพี่จ๋าจากที่จะขายได้ก็ขายไม่ได้นะคะ พี่พี่ขาพอดีพอดีวันนี้มีพี่ๆไปรษณีย์ สองสาม ท่านนะคะ โทรมาว่าเอ่อลูกค้าท่านนี้ไม่ยอมรับของให้ตีกลับเลยไหมอะไรประมาณนี้นะคะ สองสาม เจ้าเลยจ้ะพี่จ๋ายังไงฝากพี่ๆนะคะ อ่าถ้าจะเอฟเล่นก็อย่าทำเลยนะคะพี่ขาแล้วก็ เอ่อถ้ายังไม่ยังไม่ ไม่มีเงินยังไม่พอจริงๆก็คืออย่าพึ่งนะคะพี่ขาเสียสิทธิ์คนอื่นเนาะสงสารน้องระพีด้วยจ้ะพี่จ๋าน้องระพีก็ อ่ากำไรไม่มากจ้ะพี่จ๋า บางบางองค์ก็ยี่สิบสามสิบนะคะไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะพี่นะสงสารกันด้วยจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณพี่ๆนะคะอ่ารายการที่หนึ่งเลยละกันจ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญพัด เหรียญใบพัดใหญ่แบบนี้นะของครูบาบุญชุ่มวัดพระธาตุดอนเรืองค่ะ นี่ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยาจ้ะองค์นี้สวยเลย เป็นกระไหล่ทองแล้วก็ลงยาสีแดงสีเขียวแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะเสาห้ารวยพญาไก่ มีโค้ดหมายเลขด้วยจ้ะพี่จ๋าตรงนี้นะต่อโค้ดแล้วก็โค้ดหมายเลขห้าศูนย์หกสองนะคะ สวยๆเลยค่ะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สามจะพี่จ๋าจะเป็น พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ หลังยันนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะวัดพะเนียงแตก เหรียญหล่อหลวงพ่อทารายการที่สี่นะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก รายการที่ห้าค่ะ เป็นพระพุทธชินราช มีห่วงด้วยนะคะเป็นพระพุทธชินราชลอยองค์ค่ะอุดกิ่ง เป็นปีหนึ่งแปดนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกจะพี่จ๋าองค์นี้ ชินราชลอยองค์นะคะอุดกิ่งหลวงปู่ทิมปลุกเสกปีหนึ่งแปดรายการที่ห้าค่ะ หกจะเป็นขุนแผน มีคราบกุเก่าๆนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็น หลวงปู่ภูค่ะ หลวงปู่ภูวัดอินพิมพ์ไสยญาตินะคะ หลังปั๊มด้วยนะคะ ด้านหลังมีปั๊มด้วยนะคะ ปั๊มตายาง รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่แปดค่ะ พระลีลา องค์นี้สวย ลีลาหลวงพ่อโบยค่ะเลี่ยมจับขอบ เป็นพิมพ์หน้าหลังเลยนะคะ พระลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะรายการที่แปด รายการที่เก้าค่ะ เป็นอ่า หลวงพ่อจงค่ะพิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วก็มีอักขระล้อมเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนท่านนะนูนขึ้นมาค่ะ ด้านหลังมียันด้วยนะคะ เป็นพระผงรูปเหมือน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ หลังยันนะคะพิมพ์สี่เหลี่ยมรายการที่เก้า มาคู่กับสิบจะเป็นเหรียญ สิบจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะปีสองสี่แปดห้านะคะ น้องรับพี่ได้มาบ้านเดียวกันเลยนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกรายการที่สิบค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองค่ะเป็นพระกิ่ง เลี่ยม สามห่วงแบบนี้นะคะสวยๆเลย กิ่งชินบัญชรค่ะ สวยๆเลยค่ะรายการที่สิบสองนะคะ สิบสามค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุล รุ่นกายทิพย์ นี่จะมีรูปตรงนี้ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพระชัยค่ะองค์นี้สวยนะหลวงปู่ดุล วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สิบสาม สิบสี่จะเป็นเสือหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ หลังยันแบบนี้นะเขียนว่าหลวงปู่ทิมแล้วก็มีรูปเหมือนท่านตรงนี้ ข้างล่างจะเป็นเหมือนเขี้ยวออกมาแบบนี้นะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นพระอาจารย์ฟั่นค่ะเหรียญเล็กๆนะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รุ่นล่มโพทองปีสองห้า ปีสองห้าหนึ่งเก้า เลี่ยมพลาสติกเออเขาไปค่ะมาพร้อมกรอบสแตนเลสรายการที่สิบห้าค่ะ สิบหกพระผงหลวงปู่มั่นภูริพัตโตค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลนะคะ เป็นพระผงเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะ หลวงปู่มั่นรายการที่สิบหก สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ พิมพ์สองหน้านะคะ สามเหลี่ยมสองหน้าแบบนี้ค่ะรายการที่สิบเจ็ด สิบแปดจ้ะ เป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จไม้พญางิ้วดำค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะองค์นี้ เจ้าของเขาบอกเป็นของหลวงพ่อกวยเนาะไม้งิ้ว ไม้งิ้วดำค่ะไม้อ่าไม้พญางิ้วดำเนาะนี่รายการที่สิบแปด สิบเก้าค่ะเป็นรัชกาลที่ห้านะ เหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังหลวงปู่ชอบ หลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อสดค่ะ อันนี้สวยๆเลย รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเป็นหลวงพ่อพัดค่ะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนนะคะ พยัคฆ์หนึ่งร้อยปีค่ะต่อโค้ดสองสามเจ็ด หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะนครสวรรค์ ด้านหลังเป็นรูปเสือแล้วก็ลงยาด้วยนะ รายการที่ยี่สิบค่ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทยี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหล่อคอน้ำเต้าจะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อย หลังยันนะคะสวยๆเลยเลี่ยมจับขอบด้วย รายการที่ยี่สิบสอง หลวงปู่แหวน เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะนี่ เหรียญเก่ามาก รายการที่ยี่สิบสองหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ ยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่าค่ะลงรักแดงแล้วก็ปิดทอง หน้าหลังเลยนะคะลงรัก รายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เป็นเหรียญ พญาไก่มหาเศรษฐีค่ะ ตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขแปดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้พิเศษนะคะ ด้านหลังค่ะเขียนว่าที่ระลึกฉลอง วิหารหลวงพ่อทองค่ะ วัดหนองวัดหนองจะบกเหรอวัดหนองจะบกอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ สวยนะคะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำด้วย ยี่สิบห้าค่ะเป็นหลวงปู่หมุน ดวงเศรษฐีนะคะ พระผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน ต่อโค้ดเลขหนึ่ง รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะ อักขระด้านหลังหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ยี่สิบหกค่ะ แล้วก็ยี่สิบเจ็ด เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ยี่สิบแปดค่ะ พระกิ่ง เป็นเหมือนเคลือบนะคะ เก่ามาก น้องรพีได้มาคู่กันแบบนี้นะ องค์นี้เป็นพระกิ่งแล้วก็องค์นี้จะเป็นกิ่งห่มผ้า สวยๆเลยค่ะ องค์นี้ยี่สิบแปดค่ะองค์นี้ยี่สิบเก้านะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋าหนึ่งองค์นะคะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์สำหรับ เย็นนี้สวัสดีจ้ะ